คลิปนี้พามาดูปั๊มน้ำแบตเตอรี่ที่ใช้งานง่ายครับ เอาไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ล้างรถล้างพื้นต่างๆนะครับ อย่างเช่นโคกหนองนาใหม่ๆ ที่ทำปลูกผักใหม่ๆ ต้องการหาปั๊มแบบง่ายๆ ราคาประหยัดมากนะครับ ตัวนี้ราคาใช้ได้แบบนี้ 1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองไม่รวมสายส่งน้ำนะอันนี้เราต้องซื้อเอง อันนี้ใช้แบตเตอรี่ 21 โวลต์ของ NAKITA นะครับ ไปดูกันครับ นี่คือปั๊มน้ำแบตเตอรี่ลิเธียมของ NAKITA ครับขนาด 21 โวลต์ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเอาแบตเตอรี่ของ NAKITA 21 โวลต์น่ะต่อตรงๆกับปั๊ม 24 โวลต์ โดยผ่านอะแดปเตอร์ซึ่งมันเป็นงาน DIY ซึ่งมันก็ใช้ได้ครับ แต่เซตนี้มันง่ายกว่านั้นครับ เพราะว่ามันเป็นเซตสำเร็จนะครับ พกพาได้สำหรับบ้านสวนหรือโคกหนองนาใหม่ๆ ที่ใครเริ่มต้นปลูกต้นไม้ใหม่ๆ ต้องการหาปั๊มรดน้ำต้นไม้แบบง่ายๆ เซตประหยัดนะครับ งบประหยัดประหยัดตัวนี้ผมคิดว่าเป็นอีกตัวที่อยากแนะนำเลยนะผมเองก็กำลังหาใช้อยู่เหมือนกัน มันไม่ได้ใช้เพียงแต่รดน้ำต้นไม้ได้นะครับ ในงานสวนนะครับ งานก่อสร้างนะครับ ดูดน้ำจากแหล่งน้ำมาผสมปูน มาล้างพื้น ในสถานที่ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง หรือระบบปั๊มน้ำทางเจ้าของบ้านไม่สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลย ล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดอยู่ตามบ้านสวนต่างๆ สามารถฉีดน้ำล้างได้เลยโดยใช้ปั๊มตัวนี้ หรือจะล้างรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะฮะเขามีอะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ เซตนี้คือเซตแบตเตอรี่ 1 ลูกเนี่ยผมกดมาเนี่ยตัวนี้ราคา1,000 กว่าบาท รวมทั้งหมดนี้แล้วเซตพร้อมใช้งานเลย ยกเว้นสายต่อน้ำออกไปใช้ อันนี้เราต้องไปซื้อเองอยู่แล้วนะครับตัวที่เราได้ก็คือตัวนี้ตัวปั๊มน้ำมีท่อดูดแล้วก็ท่อน้ำส่งนะครับอยู่ซ้ายและขวาตัว outlet คือท่อน้ำออกไปใช้ตรงนี้นะครับตัว inlet นะครับคือท่อน้ำดูดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวปั๊มนะครับ เปิดปิดอยู่ตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีแจ็คสำหรับเสียบไฟบ้านได้ ฝั่งนี้คือฝั่งใส่แบตเตอรี่เข้าไป ประตูจะเป็นสปริงนะครับ ปกติจะปิดนะฮะ อันนี้ไม่ต้องล็อกเพราะว่าเราต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จตลอดอยู่แล้ว แบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์ครับเซตนี้ 21 โวลต์ของ NAKITA นะครับ ชุดท่อน้ำดูดสีเหลืองตัวนี้เขาให้มา 2 เมตร ที่ชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้แล้วก็อะแดปเตอร์ใช้งานตรง ระหว่างที่เราถ้าเราแบบแบตเตอรี่ยังไม่เต็มแต่ต้องการใช้งานแล้วดึกดึกดื่นดื่นเสียบไฟบ้านได้ตรงนี้ ตัวหัวฉีดน้ำนะครับมีมาให้แบบนี้เลย ข้อต่อสำหรับสายดูดสายออกแล้วก็สายฉีดน้ำมีมาให้ 3 ตัว ซึ่งครบทุกอย่างในการใช้งาน ไปต่อใช้งานกันครับผม ท่อดูดนะครับ จะต่อฝั่ง inlet ตรงนี้คือฝั่งขาเข้าหยิบตัวนี้ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เราทำการคลายให้สุดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะ ตรงนี้เสียบเข้าไปให้สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็รัดเข้าไป เหมือนเคเบิลแกลนครับตัวนี้ รัดให้แน่นมือนะครับเรียบร้อยจากนั้นจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ มันจะดังแก๊กนะครับแค่นี้คือเสร็จแล้วเวลาถอดออกนะครับเราดันออกแบบนี้นะครับก็ดันได้เลยนะฮะใส่ก็ใส่ได้เลยนะครับอันนี้มันค่อนข้างง่ายอันนี้ท่อดูดนะครับหัวฉีดหยิบขึ้นมานะครับ1ตัวนะครับดันเข้าไปได้เลย รอต่อสายเข้าไปอันนี้ไปต่อกับสายน้ำนะครับสายยางที่ใช้กับเครื่องตัวนี้คือขนาด1/2นะครับเราหยิบสายยางขึ้นมานะครับแล้วก็เอาหัวที่ต่อกับสายยางอีกตัวนะถอดตรงนี้ออกนะครับใส่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดันสายเข้าไปแบบนี้ให้สุดนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนเดิมต่อเหมือนกัน นะครับแล้วก็อัดเข้าไปเลย เรียบร้อยนะฮะ ปลายสายนะครับผมใช้ขนาด30เมตรครับเสียบเข้าไปเหมือนกันนะครับเอาให้ดันให้สุดก่อน จากนั้นเข้าไปล็อก เดี๋ยวผมขอ ยืดสายออกให้หมดก่อนนะครับเริ่มต้นใช้งานนะครับเปิดฝาใส่แบตเข้าไป ปิดท่อน้ำดูดเอาไปจุ่มน้ำนะครับ ช่วงแรกมันก็จะลอยๆอยู่มันยังไม่มีน้ำนะครับเดี๋ยวก็มันก็จมเองนะครับ โอเคนะฮะ กดเปิดตรงนี้ ขึ้นข้างบนนะครับ ปั๊มจะทำงานแล้วนะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ กดเลยนะครับ น้ำมันกำลังออกนะครับรอสักครู่ครับ มันกำลังไล่น้ำมา30 เมตรนะครับน้ำแรงปกติเลยตรงหัวตรงนี้เราก็หมุนปรับเอานะครับต้องการน้ำให้พุ่งแบบไหนนะครับอันนี้คือแบตเต็มนะฮะ แบบยาวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปล้างรถ ล้างพื้นนะครับรดน้ำผักได้เลยนะครับ เดิมเนี่ยใช้บัวตรงนี้นะครับและอย่างแม่ก็ต้องไปตักน้ำ นะครับแล้วก็มารดตลอดแต่ตรงนี้ไม่ต้องแล้วด้วยความยาวถึง30 เมตรนะครับ ผักของผมที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ อันนี้รดผักนะครับ ดึงมา ก็จะมีถั่วฝักยาว ต้นพริกนะครับ สะดวกขึ้นเยอะครับสำหรับใครที่ทำโคกหนองนาใหม่ๆต้องการหาปั๊มน้ำแบบราคาประหยัดเลยตัวนี้ราคา1,000 กว่าบาทนะผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยเราใช้เสร็จเราก็ไปชาร์จแบตไว้นะครับตอนเย็นมันรดได้ค่ำๆก็รดได้ถ้าแบตเตอรี่เรามีไฟแค่นั้นเองครับ อันนี้เคสนี้ไม่ต้องไปติดปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับถ้าติดปั๊มโซลาร์เซลล์ราคาก็จะสูงกว่านี้ มันเป็นเหมือนเครื่องมือช่างอย่างหนึ่งเพราะว่ามันใช้แบตเตอรี่เครื่องมือช่างเลยนะครับอย่างเช่นสว่านหินเจียพวกนี้ครับแต่ว่าเราก็เอามาใช้กับปั๊มน้ำตัวนี้ได้นะครับซึ่ง NAKITA เนี่ยเขามี อุปกรณ์เครื่องมือนะครับที่ใช้กับแบตเตอรี่ด้วยกันได้อย่างเช่นตัวเลื่อยแบตเตอรี่นะครับหรือว่าเครื่องตัดหญ้าของเขานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่ใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้นะครับ งานล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็สามารถที่จะล้างได้เลยนะครับนี่ครับ อันนี้ผมใช้แปรงด้วยนะครับในการขัดไปด้วยนะฮะ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เวลาที่เหมาะในการล้างก็คือเริ่มตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับ อย่าไปล้างตอนที่แดดปกติที่มันผลิตไฟได้ปกติเพราะว่าอาจจะมีไฟฟ้าสถิตได้ถ้าเราไม่ได้ต่อกราวแผงนะครับง่ายสุดที่เราติดตั้งใช้เองก็คือตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับ เนี่ยนี่ขัดได้เลยนะครับยิง แผงโซลาร์เซลล์ ถ้าต้องการแรงดันอันนี้เราก็ปรับหัวเอานะฮะดูหัวที่มันแบบยิงแรงๆนิดนึง นี่ครับไปไกลมากนะฮะ โอเคเลย ขี้นกกระจายเลยฮะ แล้วก็ปรับ ฉีดเล็กเนี่ยแบบเนี้ยมันจะได้แรง นะครับ ตะไคร่หรือว่าพวก ฝุ่นที่เกาะอยู่ข้างล่างแผงนะฮะก็กระจายออกได้เลยเหมือนกันนะครับโดยที่เราไม่ต้องขัดนะตรงนี้ อันนี้แรงดัน ได้ดีเลยนะครับ อย่าลืมล้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ผลิตไฟได้น้อยลงนะครับ เนี่ยครับอย่างน้อยก็ขี้นกนะฮะใครที่สนใจปั๊มตัวนี้ลิงก์สั่งสินค้าจะอยู่ที่คอมเมนต์หรือที่ตะกร้าหน้าคลิปแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อมาใช้ได้ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ